สวัสดีกันอีกครั้งครับ กลับมาพบกัน
Like a bird on a tree,
อีก สำหรับ
I'm just sitting here.
ทริปนี้ก็พาไป ที่พระบรมธาตุนะครับ
I got time,
เป็น วัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่ง
it's clear to see.
ในหลายๆแห่งของจังหวัด
From up here,
เพชรบุรี ซึ่งผมเป็นคนหนึ่ง
the world seems small.
ที่มีความหลงไหลเกี่ยวกับศาสนสถานโบราณ
We can sit together.
ซึ่งแน่นอนว่าวัดแห่งนี้
It's so beautiful,
ก็
you and me.
อยู่ในกลุ่มที่ผม ใคร่สนใจนะครับ
We meant to be
เห็นได้จากภาพวาด
in the great outdoors,
ซึ่งผมไม่ได้มีความรู้
forever free.
เรื่อง เกี่ยวกับภาพวาดเกี่ยวกับสีที่ใช้อะไรนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูก็น่าจะเก่าแก่อยู่พอสมควร เพราะว่าสีก็จะเป็นลักษณะซีดจาง ไม่รู้นะ แต่ว่าที่รู้ๆคือตอนนี้สีหลุดลอกไปมาก
Sometimes you need to go
ซึ่งก็น่าเสียดายอยู่นะครับ ถ้าหากว่าจะ หลุดลอกหายไปหมดจริงๆ
take a step back
ซึ่งภาพโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ
to see the around you.
พุทธประวัติ
From a distance you can tell.
อย่างเวสสันดรชาดกอะไรประมาณนั้น น่าสนใจมากครับ เป็นวัดโบราณอีกวัดหนึ่ง ซึ่งผมไม่รู้ประวัติ
You and me,
ไม่ได้ค้นคว้าหาประวัติว่าอายุมา
meant to be
กี่สิบกี่ร้อยปีแล้วนะครับ แต่ ว่าที่รู้ๆภาพวาดนี้ก็น่าจะเก่าจริงๆ
in the great outdoors, forever free.
ขนาดคนดูไม่ออกอย่างผมนะครับ ก็ยังให้ความรู้สึกว่าเก่า
Meant to be in the great outdoors.
นี่นะครับ ก็คือจะมีภาพวาดแบบนี้ทั้งโบสถ์เลย ซึ่งเพชรบุรี เท่าที่พอรู้คร่าวๆ ก็คือจะมี วัดเก่าแก่แบบนี้หลายวัด ซึ่งโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะพยายาม พาไปดูนะครับ นี่นะครับดูอย่างฐาน ทำได้สวยงามประณีตมาก ไม่น่าจะเป็นฝีมือของ
Like a bird on a tree,
ช่างรุ่นหลังๆ เพราะว่า บางอย่างก็จะเป็นเอกลักษณ์
I'm just sitting here.
คล้ายๆกับเป็นช่างรุ่นเก่าๆจริงๆ
I got
แต่ไม่ได้หมายถึงว่าช่าง รุ่นใหม่นี้จะไม่ประณีตนะครับ
it's clear to see.
<laughs> จะเพิ่งเข้าใจผิด
From up here,
ส่วนถัดออกมาอีกหน่อยนึงด้านหลัง ก็จะมี
the world seems small.
พระพุทธบาท รอยพระพุทธบาทจำลอง
We can sit
หากว่าใครมาก็อย่าลืมแวะเข้ามาใน ห้องด้านหลังด้วยนะครับ
It's so beautiful,
นี่นะครับ ก็จะมีรอยพระพุทธบาทจำลองอยู่
We meant to be
ซึ่งแอบอยู่ด้านหลังอีกทีหนึ่ง
in the great outdoors, forever free.
นี่นะครับ ส่วนด้านบน3แถวก็คือจะเป็นรูปของเทวดา ซึ่งน่าจะมีหลายสิบองค์หรืออาจจะถึงหลักร้อย
ที่เราเข้าไปเมื่อกี้นี้จะเป็นอุโบสถหลังเก่านะครับ เป็นอุโบสถที่ ดูจากสภาพก็น่าจะมีอายุนานพอสมควร ส่วนข้างหลังสีขาวๆ ข้าง แต่ว่าเป็นข้างหน้าของเรานั้นก็จะเป็นนี่แหละครับพระธาตุ ก็จะเป็นพระธาตุนะครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกัน เดี๋ยวเราเข้าทางนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเต็มไปด้วย พระพุทธรูปสีทอง ที่ อยู่ในกระจกนะครับ ซึ่งจะเหมือนกับหลายๆวัดหลวง ที่เขาจะทำในลักษณะนี้ ก็คือจะมีพระพุทธรูปล้อม รอบเจดีย์ อาจจะเป็นร้อยองค์พันองค์ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนนี้พอออกมาก็จะเป็นนี่แหละครับ เจดีย์สีขาวสวยงามมาก
Bird on a tree.
องค์นี้เรียกเป็นพระปรางหรือพระธาตุหรือจะเรียกเป็นเจดีย์ก็คงได้นะครับ ยังไงผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่มีความรู้ด้านนี้เลยจริงๆ
From up here,
เราจะมาดูด้านนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นด้านที่ไม่โดนแสง เพราะว่าร้อนมาก แต่ก็มีลมมาแล้ว
It's so beautiful, you and me.
นี่นะครับ
We meant to be in the great outdoors, forever free.
นี่ก็จะมีบันไดชันขึ้นไป ข้างบนแต่ว่าประตูล็อกนะครับ คิดว่า อาจจะเป็น สถานที่ที่เอาไว้ให้พระทำ กิจของสงฆ์ แต่เราดูแค่นี้ก็ประทับใจแล้ว
Sometimes you need
นี่นะครับ ลมเย็นมากก็ยังชั่วหน่อย
take a step
ถ้าได้ลมแบบนี้นี่ถือว่า โอเคเลย
around you.
นี่นะครับ
From a distance.
องค์จริงใหญ่มากนะครับ ไม่รู้ว่า ภาพ ที่ผมนำเสนอนี้จะ เห็นความยิ่งใหญ่ได้มากน้อยแค่ไหน แต่องค์จริงใหญ่จริงๆครับ
We're meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be
และรอบฐานนี้ ก็น่าจะไม่ค่อยมีใครได้เดินมาหรือยังไง เพราะว่าขี้นกเยอะมาก
forever free.
นี่นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นโบสถ์ ที่ ลวดลาย น่าจะเป็นแบบโบราณ มีสัญลักษณ์ องค์ในหลวงร.9ด้วย นี่ครับ
Bird on a tree. I'm just sitting here. I got time.
เดี๋ยวจะลองเดินดู
It's clear to see.
รอบๆนะครับ
From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be
ซึ่งทุกด้านทุกมุมก็จะเหมือนกัน
in the great outdoors, forever free.
นี่ครับแต่ว่าพื้น ค่อนข้างร้อน
Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell.
ก็คงจะให้ชมความงามกันประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ก็ ความสวยงาม
Meant to be
ต่อให้ร้อย ภาพ
in the great outdoors,
พันเสียงก็คงไม่สามารถจะถ่ายทอดออกมาได้หมด
forever free.
นอกจากว่าเราจะมาสัมผัสเห็นด้วยตาตัว เอง
You and me,
ยังไงถ้าชอบ
meant to be
คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะ ครับ
in the great outdoors,
ก็คงจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยว
forever free.
ใน รายการต่อๆไป ก็คงจะมีอีกเยอะครับ เพราะในหัวตอนนี้ก็มีแต่เรื่องเที่ยวละ งานกงงานการไม่ทำแล้ว อดตายช่างมัน เที่ยวไปก่อน พูดเล่นครับ งานก็ต้องทำอยู่ดีแหละ ไม่มีงานไม่มีเงินก็ไม่ได้เที่ยว โอเคนะครับ ก็คงแค่นี้ก่อน ที่นี่ วัดพระธาตุ มหาธาตุหรืออะไรนี่แหละครับ ผม
Like a bird on a tree,
ขอโทษ จริงๆจำไม่ค่อย ได้
I'm just sitting here.
แต่เป็นพระอารามหลวงจังหวัดเพชรบุรี
Got time,
แวะกราบนมัสการกันได้นะครับ
it's clear to see.
โอเค
From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful.